สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กังวลนะคะว่ามีใครค่ะแอบเข้ามาใช้งานใน Facebook ของเราไหมนะคะ สามารถเข้ามาตรวจเช็คได้ด้วยวิธีนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะให้เพื่อนๆเข้าไปในแอป Facebook นะคะ จากนั้นมาเลือกตรงขีดสามขีดมุมบนขวามือค่ะ และเลื่อนขึ้นนะคะ และมาเลือกตรงการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นมาเลือกตรงคำว่าการตั้งค่าค่ะ มาถึงตรงนี้ค่ะให้เพื่อนๆมองตรงกรอบด้านบนสุดนะคะ และให้เลือกตรงคำว่ารายละเอียดส่วนตัวค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ มาถึงหน้านี้ค่ะ ก็ให้มาเลือกตรงคำว่ารหัสผ่านและรักษาความปลอดภัยค่ะ มาถึงหน้านี้ค่ะ ก็ให้มาเลือกตรงคำว่าตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบค่ะ และมาแตะตรงรูปโปรไฟล์ที่เป็น Facebook นะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ บรรทัดบนสุดนะคะ เขาก็จะบอกว่านี่เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้งานกับ Facebook ของเราค่ะ และด้านล่างเหล่านี้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่เข้ามาใช้งานใน Facebook ของเราค่ะ ให้เพื่อนๆตรวจสอบดูนะคะ ว่าอุปกรณ์ไหนเป็นของเรา ถ้าเราตรวจสอบและเจอแล้วว่าอุปกรณ์อันไหนไม่ใช่ของเราค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลบออกนะคะ โดยการที่ให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะคะ โทรศัพท์บางท่านค่ะพอเปิดมาอาจจะเจอปุ่มให้เราเลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่มีข้อความแบบนี้นะคะ เลือกอุปกรณ์เพื่อออกจากระบบให้เพื่อนๆมาแตะตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะก็มาเลือกอุปกรณ์นะคะ ที่เราต้องการจะลบออกจากระบบของเรานะคะ ในส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนที่ใช้งานกับตัวเครื่องนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะลบอุปกรณ์นั้นออกนะคะ ให้เพื่อนๆมาแตะตรงนี้ค่ะ และมาเลือกตรงคำว่าออกจากระบบนะคะ และเขาจะมีป๊อปอัพสีขาวเด้งขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ต้องการจะลบออกจากระบบ ให้เพื่อนๆมาแตะตรงคำว่าออกจากระบบนะคะ ก็จะเป็นการลบอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของเรานะคะ ออกจากระบบโดยอัตโนมัติ เพื่อนๆก็สามารถลบ อุปกรณ์ที่ไม่ต้องการให้อยู่ในระบบของเราออกไปได้เลยนะคะ เมื่อลบเสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เพื่อนๆย้อนกลับมานะคะ ย้อนกลับมาหน้านี้นะคะ รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ มาเปลี่ยนรหัสผ่านของตัวเองค่ะ โดยแตะเข้ามาตรงคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ มาถึงหน้านี้ค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกตรงรูปโปรไฟล์ Facebook นะคะ เขาจะพาเรามาหน้านี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ บรรทัดแรกค่ะ จะเป็นรหัสผ่านเก่าของเราค่ะ ให้เพื่อนๆกรอกรหัสผ่านเก่าของตัวเองเข้าไปก่อนนะคะ บรรทัดถัดมาค่ะ บรรทัดที่สองนะคะ จะเป็นรหัสผ่านใหม่ค่ะ ให้เพื่อนๆกรอกรหัสผ่านใหม่ ลงไปนะคะ และหลังจากนั้นบรรทัดถัดมาค่ะ ก็เป็นการยืนยันรหัสผ่านใหม่นะคะ พอเพื่อนๆนะคะ ใส่รหัสผ่านครบเรียบร้อยแล้วให้มาแตะตรงคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆถอยกลับไปได้เลยค่ะ วิธีนี้ค่ะก็จะทำให้ Facebook ของเพื่อนๆนะคะ ไม่โดนคนอื่นเอาไปใช้งานได้ค่ะ เป็นวิธีการป้องกันคนอื่นแอบใช้ Facebook ของเราค่ะ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ ได้ผลยังไงค่ะ เม้นไว้ใต้คลิปได้นะคะ